สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูต้มข่าไก่นะเจ้า ใส่กะทิเนาะ มาผ่อเครื่องกั๋นเลยเจ้า ว่ามันมีอะหยังพ่องเนาะ นี่เลยเจ้า วัตถุดิบหลักของเฮาก็คือไก่ วันนี้ใจ๊สองขาเนาะ แล้วก็อกไก่เหลือหั้นน้อย ก็เลยเอามาใส่ตวยเลย ตรงนี้จะเป๋นเลือดไก่เนาะ ผักป้อม ต้นหอม อันนี้จะเป๋นหอมหัวใหญ่ หอมแดง ใบบักกูด จะไคร้ แล้วก็ข่า นี่นะ ข่าอ่อนเหมาะเจ้านี่ ขุดข่าอ่อนมาตะกี้นี่เจ้านี่ เหมาะแต๊ อันนี้จะเป๋นพริกแห้งเจ้า พริกแห้งนี่เฮาเอาไปคั่วกับกระทะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเฮาจะหักใส่อี้เนี่ย เหมาะแต๊ๆ อันนี้จะเป๋นมะเขือส้ม แล้วตี้สำคัญเจ้า วันนี้เฮาจะใส่กะทิตวยนะเจ้า ต้มข่าไก่ใส่กะทิ ไป ลองไปทำกั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า ต๋อนนี้เฮาตั้งน้ำหื้อมันเดือดเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่หมู จะไคร้ ฮากผักป้อม หอมหัวใหญ่ เนี่ย ลงไป นี่ มา น้ำเดือดละ ใส่ลงไปเจ้า ไก่ของเฮา ตี้ใส่น้ำน้อยนี่ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะใส่กะทิลงไปเน่อ มา ปรุงเครื่องกั๋นเลย กั๋นนี้ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป อูมามิ แล้วก็รสดี เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่ก้อนเลือดของเฮาลงไปเลย มะเขือส้ม นะ สีสันมาละ มาละ นี่มะเขือส้ม นี่ ทิ้งไว้หื้อไก่ หื้อมะเขือส้ม หื้อเลือดอย่างมันสุกก่อนนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ต๋อนนี้เฮาจิมละ รสชาติใช้ได้ลำละ ใส่กะทิลงไป ใส่ไปหมดเลย ท่า ปะท่า ปะท่า นี่ สีขุ่นๆ รอน้ำกะทิมันเดือดแหมกำ เฮาก็จะปอละ เนี่ย หอมเนี่ย ปิดแก๊สเจ้ากำนี้ บีบมะนาวลงไป ท่า มะนาวนี่น้ำนักขนาดเด้อ ส้มๆ หาหน่อย พริกเจ้า นี่ หักเป๋นติ่นเป๋นตอนตี้เจ้า ใส่พริกตี้เฮาไปคั่วกับกระทะตะกี้นะ มันหอมเนาะ เวลาเฮาใส่พริกจี้นะ ใส่ลงไป วันนี้เอาแซ่บๆ แซ่บๆ นัวๆ ผักป้อมต้นหอมใส่ลงไป ตะกี้จิมละ จ๋างน้ำป๋า เหยาะลงไปเจ้า นี่ ก๋น ก๋นคลุกเคล้า ถ้ามีใบอะหยังก็เจ้า โหระพาก็ใส่ไป ใส่ตวยอีกก็หอมนะ ตักใส่ถ้วยเหมาะๆ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูต้มข่าไก่ใส่กะทิของเฮาเนาะ ผ่อเอาเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเหย ขาวๆ ข้นๆ ส้มๆ เผ็ดๆ เหมาะแต๊ๆ เลยนะเจ้า วันนี้ใส่เครื่องเน้นๆ เลยนะเจ้าเนาะ กลิ่นสมุนไพรดับคาวนะเจ้า เฮาใส่เข้าไปเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า